ตุลาคม 2568 เดือนที่วงการลูกหนังไทยเรียกได้ว่ามีดราม่ามากกว่าเกมรุกของทีมชาติ เพราะนี่คือเดือนที่เหล่ากุนซือทั้งในไทยลีกและทีมชาติต้องเก็บกระเป๋าแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนยังไม่ทันซ้อมวันจันทร์ดี ก็โดนจบสัญญาวันอังคาร เริ่มจาก 2 ตุลาคม BG ปฐมยูไนเต็ด แยกทางกับสุภชัยคมศิลป์ กุนซือขัดตาทัพที่อยู่ไม่นานแต่ก็สร้างสีสัน เหตุผลไม่ได้บอกชัด แต่แฟนบอลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บอลสวยแต่คะแนนไม่มา บอร์ดเลยบอกขอบคุณและลาแบบสุภาพ ต่อด้วย 7 ตุลาคม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปล่อยออสมาลอสพ้นตำแหน่งหลังผลงานไม่เปรี้ยง เหมือนเครื่องเสียงสนามช้าง แฟนบอลถึงกับงง เพราะทีมยังอยู่หัวตาราง แต่ดูเหมือนบิ๊กบอสอยากได้ไฟใหม่กว่า งานนี้บุรีรัมย์ไม่รอช้า เปลี่ยนโค้ชเหมือนเปลี่ยนเกียร์รถเลย ต่อด้วย 8 ตุลาคม อุทัยธานี FC บอกลาจีโน่ เลตติเอรี โค้ชชาวอิตาเลียนที่เข้ามาสร้างสไตล์เกมรุก แต่สุดท้ายเจอเกมรับรั่วทำให้สโมสรตัดสินใจเปลี่ยนแนวทางกลางฤดูกาล บางคนบอกเกมแพ้ได้แต่ใจต้องรอด ซึ่งรอบนี้ใจไม่รอดจริงๆน่ะ 18 ตุลาคม ลำพูนวอริเออร์ ยุติบทบาทวอนเดอร์เล หลังผลงานดิ่งเหมือนสไลด์ในสวนสนุก ทีมยังหาฟอร์มไม่เจอ ทั้งยิงไม่เข้าและเสียง่าย แฟนบอลถึงกับแซวว่าคิดถึงกาม่ากลับมาได้หรือเปล่า 19 ตุลาคม ชลบุรี FC ตำนานฉลามอย่างธีรศักดิ์โพอ้น โบกมือลาหลังพาฉลามชลเปิดซีซั่นได้ไม่สมศักดิ์ศรี เกมรับหลวม เกมรุกหลงทาง แฟนบอลถึงกับถอนหายใจว่า ฉลามไม่ดุแล้วครับพี่ งานนี้สโมสรต้องหาคนมากู้ขวัญฉลาม ก่อนฤดูกาลจะพังทั้งบ่อ และปิดท้ายเบิ้มใหญ่ 21 ตุลาคมทีมชาติไทย สมาคมลูกหนังประกาศแยกทางมาซาตาดะอิชิอิ หลังฟอร์มช้างศึกช่วงหลัง drop ลงอย่างเห็นได้ชัด แฟนบอลเรียกว่าบอลไม่เดิน เกมไม่ไหล ใจไม่มา และดึงเอนโทนีฮัตสันเข้ามาคุมทัพแทน เพื่อพาทีมกลับสู่ความดุดันอีกครั้ง เรียกได้ว่าตุลาเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่ดีของโค้ชหลายคนเลยทีเดียว เพราะทั้งไทยลีกและทีมชาติไทยพร้อมใจกันเปลี่ยนหัวเรือ แล้วต้องลุ้นกันว่าโค้ชใหม่จะปลุกทีมได้จริงหรือเปล่า